สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมเขมโกปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนื้อทองแดงกันนะครับ เรามาชมใบหน้าขององค์พระพุทธนะครับ การแกะบล็อกจะมีความสวยงามและดูอบอิ่มมากๆนะครับ เรามาชมการแกะบล็อกตัวกนกและฐานบัวกันนะครับ จะมีความลึกและมีมิติมากๆเลยนะครับ จุดใต้วงแขนนะครับ เราจะเห็นเส้นแตกอยู่บริเวณจุดนี้ตามที่ลูกศรชี้ได้เลยนะครับ และลักษณะพื้นเหรียญนะครับ บริเวณขอบๆเราจะเห็นเส้นกระแสวิ่งอยู่ทั่วพื้นเหรียญนะครับ เรามาชมจุดนี้นะครับ เราจะเห็นเม็ดติ่งอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ หากเราสังเกตนะครับ บริเวณตัวพระพุทธนะครับ จะมีเส้นกระแสตามที่ลูกศรชี้ได้เลยนะครับ เรามาชมหูเหรียญด้านหลังนะครับ จะมีรอยปิ้นจากการเจาะแบบธรรมชาตินะครับ และพื้นเหรียญจะมีรอยตะไบนะครับ ลักษณะพื้นเหรียญนะครับ ด้านข้างจะมีลักษณะคล้ายๆทำสโลปนะครับ และตัวหนังสือนะครับ จะเป็นการแกะแบบจมนะครับ และมีความสวยงามคมชัดมากๆครับ เรามาชมลักษณะขอบตัดของเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะเป็นการตัดแบบฉีกขาดผิวมะระทั้งสองด้านเลยนะครับ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจและกดบันทึกไว้เป็นความรู้ได้นะครับ สวัสดีครับ